สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนนะครับวิชาวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับป .สี่ ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องใหม่นะครับเราออกจากเรื่องโปรแกรม Scratch มาแล้วนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าจะมีความสำคัญมากนะครับกับการใช้คอมพิวเตอร์ของเราในปัจจุบันนี้นะ ก่อนจะเริ่มเรื่องนะครับเราไปหยิบหนังสือกันก่อนนะครับนะหนังสือเล่มนี้นะ เล่มเจ้าเด็ก ใส่แว่น วี อาร์ เนี่ยนะ นะครับ วันนี้อยู่หน้าที่หนึ่งร้อยนะครับใครนี่ก็เปิด เปิด หนังสือรอได้เลยนะ นะครับหน้าหนึ่งร้อย อ่าน่าจะเปิดหนังสือกันมาครบแล้วนะครับใครเปิดหนังสือไม่ทันก็สต็อปคลิปไว้นะครับ เราไปดูกันเลยนะดีกว่าว่าวันนี้ไอ้คำว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันคืออะไรนะครับ นะครับซอฟต์แวร์นะครับ ความจริงเนี่ยเรื่องนี้คือการใช้ซอฟต์แวร์แก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนะแต่โค้ชจะมาแนะนำตัวก่อนว่าซอฟต์แวร์มันคืออะไร นะ ซอฟต์แวร์นะครับมันหมายถึงชุดคำสั่งนะครับหรือโปรแกรม ที่ใช้สั่งงานคอมพิวเตอร์ นะครับแค่นี้เองนะนี่คือหน้าที่นี่คือซอฟต์แวร์นะ เรามักจะรู้จักกับคำหนึ่งนะครับที่คล้ายๆกันคือฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์คือ hard คือแข็ง hard เนี่ยในภาษาอังกฤษแปลว่าแข็งนะครับเพราะฉะนั้น ฮาร์ดแวร์หมายถึง อุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบมาเป็นคอมพิวเตอร์ นะครับที่เราสามารถจับต้องได้ไม่ว่าจะเป็น ตัวเครื่องนะครับเมาส์คีย์บอร์ดนะครับหรือจอภาพจอมอนิเตอร์ก็แล้วแต่ ลำโพงเครื่องปริ้นเหล่านี้นะครับคืออุปกรณ์ที่เรียกว่าฮาร์ดแวร์นะครับแต่วันนี้เราจะเรียนในส่วนของซอฟต์แวร์ นะ ไอฮาร์ดแวร์จะทำงานได้ไม่ได้ก็เรื่องหนึ่งนะแต่เราจะทำการใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้สั่งงานฮาร์ดแวร์ให้มันทำงานต่างๆนะครับนี่คือหน้าที่ของซอฟต์แวร์นะครับคือเป็นชุดคำสั่งนะครับนะแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ทำงาน ให้ทั้งให้ให้เราได้คำนวณหรือผลิตเอกสารหรือตัดต่อภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยซอฟต์แวร์เองนะครับก็จะมีประเภทของมันนะซอฟต์แวร์โดยหลักๆแล้วแบ่งเป็นสองประเภทนะครับคือซอฟต์แวร์ระบบและซอฟต์แวร์ประยุกต์นะ ซอฟต์แวร์ระบบนะก็คือซอฟต์แวร์ที่สมมุติถ้าใครดูโค้ดอยู่ผ่านทางคอมพิวเตอร์นะ ไอ้ข้อมูลไอ้สิ่งที่ทำให้เราเปิดคอมได้นะก็คือซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยนะครับนะพูดง่ายมันคือระบบปฏิบัติการนะ ทำหน้าที่ควบคุมและดูแลระบบทั้งหมดของคอมพิวเตอร์ นะครับคอมจะช้าคอมจะเร็วนะครับขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าซอฟต์แวร์ระบบตัวนี้นะครับนะ ถ้าพูดง่ายๆมันคือระบบปฏิบัติการคือทำหน้าที่สั่งงานของกระบวนการทั้งหมด คอมคอมเราจะดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยอยู่ในอยู่ในอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้คอมเราก็จะพอใช้ได้นะครับคอมเราจะพอเปิดเล่นได้เล่นนู่นเล่นนี่ได้นะ ยกตัวอย่างซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการที่ทุกคนน่าจะรู้จักนะครับนั่นก็คือ Windows นะครับนะพวกเราน่าจะใช้ Windows กันนี่แหละนะ Windows สิบ Windows Me Windows เอ็กซ์ พี อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะมี Vista อะไรแบบนี้นะครับ โดยปัจจุบันนี้ก็มีอีก Windows หนึ่งนะครับเขาเรียกว่า Mac โอ เอส นะครับก็คือ อ่าสร้างขึ้นมาจากแบรนด์ Apple นะครับมาเพื่อใช้ในใช้ในอุปกรณ์ของของแบรนด์เขาเองนะครับโดย เหล่านี้ไอ้เจ้าซอฟต์แวร์ระบบเหล่านี้ก็จะถูกสั่งงานด้วยภาษาภาษาหนึ่งนะครับเรียกว่าภาษา C นะครับนะโดยภาษานี้มันจะมี รูปแบบของของภาษาคือมีแค่เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง นะครับ คนนักเขียนโปรแกรมเขาก็จะเขียนเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งสลับกันไปสลับกันมาเป็นภาษาที่อ่าเป็นภาษาที่สั่งอ่ะอ่าเป็นภาษาที่ใช้สั่งงานเหล่าโปรแกรมเหล่านี้ให้ทำงานไปนะครับถ้าใครสนใจทางด้านคอมนะครับก็สามารถไปเรียนต่อทางด้านคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ส่วนซอฟต์แวร์ประเภทที่สองนะครับเราเรียกว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์นะไอ้ซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยมีหน้าที่ในการดำเนินระบบทั้งหมดถูกไหมแต่ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับเราจะผลิตมันผลิตมาเพื่อใช้ในเรื่องที่เฉพาะงานมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าซอฟต์แวร์ สำหรับงานเอกสาร นะครับหรืองานเกี่ยวกับผู้ข้อความต่างๆนะครับเราจะเลือกเราจะเลือกเป็น Microsoft Word นะจำคำนี้ไว้นะครับ Microsoft Office Word นะ Word แปลว่าคำศัพท์นะครับเพราะฉะนั้น เจ้า Microsoft Word ก็จะทำงานเกี่ยวกับพวกคำศัพท์เกี่ยวกับกระดาษเกี่ยวกับงานเอกสารต่างๆนะครับแต่ถ้าใครจะทำงานเกี่ยวกับพวกงานกราฟิก หรืองานรูปภาพนะครับก็ต้องรู้จักกับโปรแกรมที่ชื่อว่าโปรแกรม Paint นะ นะเราอาจจะได้เรียนตอนประมาณป หนึ่ง ป สอง โปรแกรม Paint เนี่ยนะครับถือว่าเป็นซอฟต์แวร์ประยุกต์นะคือเขาคิดขึ้นมาเพื่อใช้ตอบ ตอบโจทย์ในด้านใดด้านหนึ่งนะหรือ Photoshop นะครับก็ใช้ในการแต่งรูปนะครับนะลบสิวลบอ่าลดความอ้วนได้หมดเลยนะครับ Photoshop นะ ซอฟต์แวร์ด้านความบันเทิงนะครับก็เช่น Media Player นะ GOM อะไรต่างๆใช้เปิดวิดีโอนะครับเปิดคลิปวิดีโอต่างๆนะแต่ตอนนี้ไอ้ที่เปิดเปิดวิดีโอครูโอ๊ตดูอยู่เนี่ยน่าจะเป็นทางด้านของ Network นะครับหรือ YouTube นะครับคือเชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะไม่ใช่คนละคนละอย่างกับอ่า Media Player นะไม่ใช่ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะ อ่ะ วันนี้เราก็จะพากันไปเจาะลึกในด้านของซอฟต์แวร์ประยุกต์ชนิดหนึ่งนะครับ ที่โค้ชได้พูดไปแล้วเมื่อกี้คือ โปรแกรมประมวลคำหรือ Microsoft Word นะครับ เป็นโปรแกรมอย่างที่บอกไปว่ามันใช้เกี่ยวกับพวกงานเอกสารถูกไหมซึ่งเดี๋ยวเราโตไปอยู่มัธยมก็อาจจะได้มีรายงานที่ได้ทำใน ในคอมพิวเตอร์มากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องรู้เจ้าตัวโปรแกรมนี้ไว้นะ สำหรับโปรแกรม Word นะครับ ถ้าดูหน้าตาของมันพื้นฐานนะครับ ให้สังเกตนึกถึงกระดาษหนึ่งแผ่น นะ ความจริงมันสามารถทำได้หลายแผ่นนั่นแหละ แต่มันจะขึ้นมาให้เราก่อนหนึ่งแผ่น อ่าเดี๋ยวโค้ชเปิดให้ดู นะครับ อันนี้ นะครับ มันจะเป็นกระดาษหนึ่งแผ่นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเปิดโปรแกรมเราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้นะ โดยที่อ่าเราโค้ชก็จะแนะนำ อ่าส่วนต่างๆของมันเบื้องต้นนะครับ เบื้องต้นนะ อ่าเปิดโปรแกรมสำหรับสร้างงานเอกสารนะครับ ย้ำอีกครั้งนะ สร้างเอกสารนะ อ่าเราจะพบหน้าโปรแกรมที่บอกชื่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนบอกชื่อ เช่น ชื่องานเราคือชื่ออะไร แล้วก็ถ้าเราเซฟแบบไหนมันก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งที่ใช้พิมพ์นะครับ ถ้าเราพิมพ์อะไรมันก็จะมาปรากฏตรงนี้ ตรงไอ้มันขีดเล็ก ๆ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโค้ชเปิดตัวจริงให้ดูนะ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า เป็น text size นะครับ หรือ ที่เลือกตำแหน่งของ อ่า ที่เลือกตำแหน่งของเจ้าข้อความที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ เนี่ย อย่างตัวอย่างเขาพิมพ์คำว่าเทคโนโลยีใช่ไหม แล้วเขาจะสามารถเลือกเลือก อ่า ขนาดของตัวอักษรได้นะครับ อันนี้มันมีไว้เพื่อเผื่อเราจะใช้พิมพ์ อย่างที่โค้ชบอกมันเกี่ยวกับพวกคำศัพท์หรือเอกสารถูกไหมถ้าเราอยากจะทำแบบป้ายใหญ่ๆนะครับ เราอาจจะต้องใช้โปรแกรม Word แล้วก็ขยายตัวอักษรแบบไปขนาดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าสามารถเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ได้หรือรูปแบบของตัวอักษรได้นะครับ ที่โค้ชพูดมาเดี๋ยวโค้ชทำให้ดูนะ อ่าฟอนต์นะครับก็คือรูปแบบของตัวอักษร เช่น วันนี้เป็นงานทางการหน่อยก็ใช้ฟอนต์แบบอ่าสวยๆแบบเป็นทางการ วันไหนใช้งานแบบไม่เป็นทางการมากเราจะใช้ฟอนต์แบบออกแนวการ์ตูนการ์ตูนหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ หลังจากทำงานทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเซฟนะครับ หรือบันทึกงานให้อยู่ในงานปัจจุบันที่อ่าให้อยู่ในรูปแบบของปัจจุบันที่เราทำไว้ถูกไหมให้เราเลือกไปที่คำสั่งของ save as นะครับนะคลิกคำว่าไฟล์ก่อนนะครับ แล้วเลือกคำสั่ง save as นะครับ เพื่อทำการบันทึกนะครับ บันทึกจากนั้นทำการตั้งชื่อ และเรียกที่เก็บให้มันนะ เอาไปดูกันไปดูของจริงกัน นะครับ มันก็ขึ้นหน้ากระดาษมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่โค้ชบอกนะ อ่าโค้ชเปลี่ยนกระดาษเป็นแนวตั้งก่อน อ่านะครับ อ่าครูโอ๊ตจะขยายให้ดูนะ สมมติโค้ชพิมพ์ว่า สวัสดี นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถเพิ่มขนาดตัวอักษรได้นะครับนะนี่โค้ดใหญ่เจ็ดสิบสองเลย นะครับ มากกว่านี้ก็ได้นะครับนะเราสามารถเลือกพิมพ์เลือกไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มเปลี่ยนรูปแบบนะครับ หรือเปลี่ยนฟอนต์นะโค้ดนะอันนี้น่ารักดีนะครับผมก็เปลี่ยนแบบนี้ นะครับ หรือทำให้เป็นตัวหนาตัวบางนะตัวเฉียงได้หมดเลยนะครับ หรือขีดเส้นใต้ก็ได้ นะครับ ตัวขีดฆ่าก็ได้นะครับ ไม่อยากให้เอาคำนี้ก็ขีดฆ่าก็ได้ นะครับ นี่คือการทำงานของ Word เบื้องต้นนะครับโค้ชยังไม่ลงลึกนะ เพราะมันมีอีกหลายโปรแกรมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับโค้ชก็มีการบ้านนะครับ เล็กน้อยเกี่ยวกับโปรแกรม Word นะครับ วันนี้ประมาณ ห้า ข้อนะอ่ะการบ้านตามนี้นะครับนะซอฟต์แวร์คืออะไรซอฟต์แวร์ประยุกต์คืออะไร โปรแกรม Word ใช้ทำงานด้านไหนอ่ะประมาณนี้นะครับ ห้า ข้อนะครับ เราอาจจะยังไม่ได้ทำในแบบฝึกหัดนะครับ เพราะยังมีเนื้อหามากมายนะครับ ก่อนที่จะไปลงแบบฝึกหัดในในเล่มนะ วันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ครูโอ๊ตจะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ